ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกันหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานาน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องระบบฉายานะ ก็ ฉายาเริ่มต้นใช่ไหม ก็เป็นพวก ไก่ทั้งหลายใช่ไหมอันนี้คุณได้อยู่แล้ว ก็คือบวก damage แรงพอสมควรนะครับ ก็ได้ตามเงื่อนไขเลเวลใช่ไหมเราจะไม่พูดถึงต่อมาผมจะพูดถึง ฉายาทางเลือก เช่นสมมุติเรารู้สึกว่าตัวเรามันวิ่งช้าจังเลย ผมแนะนำฉายา อัลเทล่าครับ ฮีโร่โซนิก ก็ได้จากการลงตัวนี้นะ คนก็จะคุ้นเคยอยู่แล้ว ลงตัวนี้ มันก็จะได้มา ซึ่งฉายาบวกอะไรนั้นเราก็ไปดูเลย เห็นไหม ฉายาวิ่งไว9กระโดด9ตีไว2เปอร์ ก็คือเป็นฉายาที่ทำให้ตัวละครเราวิ่งไวแบบ damage เราพอละ เราอยากได้ความเร็ว ต่อมาเราก็ข้ามมาดูอันที่หลักๆเลยนะ ต่อมา นี่คือพูดถึงตัวละครใหม่ใช่ไหม เราจะไม่มีฉายาอะไรเลยนอกจากฉายาไก่กับฉายาพวก กิ๊กก๊อกตามดันทั่วไปใช่ไหม เมื่อเรามา ถึงเลเวล 99 ใช่ไหม เราต้องการเวล เอล Resonance EIP นั่นแหละ ปุ๊บ นี่ไง ฉายาแนะนำ ฉายานี้ครับ ฉายาต้นมะพร้าว เห็นไหม ฉายานี้มันบวกเลือด 30,000 ได้เงิน ED 10 เห็นไหม ได้ค่าประสบการณ์ 10 ก็คือได้ EP มากขึ้นนั่นเอง วิธีลงก็คือ นี่ครับ ลงด็อกเตอร์ครับ ด้านนี้ ก็คือได้จากด้านนี้ รายละเอียดก็ฉายาก็จะมีบอกนะ ก็ ฉายาเนี่ยครับ ลงดันเมื่อกี้ 10 รอบโดยแรง SS นะ ต่อมานะ อันนี้ก็คือ Eclipse ใช่ไหม ถ้าผู้เล่นเก่าก็จะรู้จักกันก็เป็นฉายาที่ดีใช่แต่ การที่ทำอ่ะเริ่มต้นมันจะทำไม่ได้เลย มันจะต้องแบบไล่เก็บฉายาอันนี้ อันนี้ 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 ก็ผมขอข้ามไปแล้วกัน อันนี้สำหรับคนที่ว่างจริงๆนะ หมายถึงแบบมีเวลาเท่ากันอะทำฉายาเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควร เราข้ามไป เราไปเมือง ฉายาของเมืองเอริโนดนะ ก็เริ่มจากฉายา drop rate เผื่อใครอยากได้ฉายา drop rate ไว้ฟาร์ม ในช่วงแบบ 99 แล้วหรือฟาร์มหาเงินใช่ไหมลงดันลับหรืออะไรมานี้นี่ drop rate ก็คือลงดันนี้ ตัวไหนวะ ตัวนี้100 รอบ100 รอบเลยนะ ก็ แต่แลกกันมาได้ drop rate 15 เปอร์ ประมาณนั้น ต่อมา ฉายา 11-3 เห็นไหมฉายานี่ดี บวก damage 5 เปอร์เห็นไหม crit rate 5 crit damage 5ก็ได้จากการลงดันนี้ ดันไหนวะดันนี้ แต่บังคับลง3คนนะลงคนเดียวไม่ได้ ก็คือต้องตั้งทีมลงเท่านั้น ก็ฆ่ามอนอย่างละ500ตัวใครทำ quest เปลี่ยนคลาสหรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะ ได้ลงอยู่แล้วแหละ ต่อมา ต่อจากนี้ก็เป็นฉายาไอ้พวกนี้ผมไม่นับแล้วกันนะมันมีข้อเสีย นี่15 5 11 5ผู้ผิด ฉายานี้ก็คือ ใช้ใน PP ก็ได้นะเพราะว่าเมื่อเรากด mana break จะใช้ mana น้อยลงนะ แล้วก็ตีมีสายฟ้าแต่ความเทพของมันก็คือเมื่อเรากด awake กด blast นั่นแหละ เห็นไหมมันจะมี cooldown นาทีนะกด blast ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่ม damage เห็นไหม เนี่ยเพิ่มทุกอย่างเลยลองดูลองอ่านดูเห็นไหมมันจะมีบวก damage บวกนั่นบวกนี่เต็มไปหมดเลยแต่ มันจะเป็นระยะเวลา30วิ cooldown 1นาทีก็คือ cooldown พอหมดเวลาปุ๊บ ก็รอ30วิ blast อีกทีหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะมี combo อยู่เดี๋ยวไว้จะอธิบายท้ายคลิป ต่อมา อันนี้ก็หมดละเมืองเอลิโนดต่อมาเป็น วานิเมียนะ วานิเมียก็เริ่มต้นนี่ที่ผมข้ามมาก็คือฉายานี่คือฉายาตายเกิดเหมือนอีคลิปแต่มันไม่บวก status แต่ทำง่ายกว่า เงื่อนไขก็คือ เอาอยู่ไหนละนี่ เห็นไหม เอาชนะ นะไม่ใช่ผ่านนะก็คือฆ่าบอส100ตัว ซึ่ง1รอบมีบอส2ตัว เราก็แค่ลงแค่50รอบนั่นเองแล้วถ้าดวงดี drop ประดับไปขายได้ด้วยเห็นไหมคุ้มด่านนี้คือคุ้มแน่นอน ต่อมา เรามาต่อฉายาต่อไป ฉายาเสื้อดำ หรือแล้วแต่จะเรียกอะไรก็เรียกไป damage สำหรับบอส10 เปอร์เห็นไหม ปั๊มยาแรงขึ้น 5% ก็คือถ้าสมมติยาเราเพิ่มเลือดเพิ่ม mana 100อ่ะ พอใส่ฉายานี้ปุ๊บจะเป็น105อาจจะมองน้อยใช่ไหมแต่ถ้าเราปั๊มยา200มันจะเป็น210กด10ครั้งเห็นไหมมากกว่าเดิมละ ได้ adapt อีก2เปอร์ adapt คือค่าที่เพิ่ม damage พิเศษทำให้เราตีแรงขึ้นทำให้เราถึกขึ้นใน map ตั้งแต่เมือง13ขึ้นไปก็มีผลทำง่าย ทำยังไง ไปดู นี่วิธีทำ มาแล้วละ เห็นไหม ฆ่าบอส50 ครั้งจบ ไม่ยากเลย ต่อมา ฉายาเคียว เคียวเนี่ย ก็คือลงดัน 15 500 รอบ ข้อดีของมันนะเอาข้อดีนะมันเป็นฉายาทางเลือกก็คือมันบวก damage 5 เปอร์ใช่ไหม แล้วเมื่อเรากด skill เนี่ยมันจะมีเคียวน้อยๆขึ้นมา เพื่อโจมตีศัตรูแล้วมันจะทำให้เราติดพวก สมมติเราใส่เอลลอดเนี่ยใช่ไหมเมื่อเราโจมตีธรรมดาเราจะมีโอกาสได้ buff speed เคียวเนี่ยก็คือการโจมตีธรรมดาของเรานั่นเองก็คือทำให้เราติดเซตต่างๆได้เช่นเซตบางเซตเมื่อเรา command จะทำให้เพิ่มค่านั้นค่านี้ คือเราไม่ต้อง command เรากด skill อย่างเดียวไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นการ command ให้เราแทนอันนี้แค่ทางเลือกนะ มันก็มีประโยชน์แค่สำหรับบางสายหรือบางคนที่ใส่เซต พิเศษนั้นๆต่อมาฉายานี้ 15-6 ข้อดีคือ เป็นฉายาความถึกเบื้องต้นของพวกสาย sup นะหรือใครที่อยากได้ความถึก เห็นไหมได้ adapt 3 เปอร์เห็นไหม paralyze 5 เปอร์นี่ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นแต่มันลดความเสียหาย5 เปอร์เห็นไหม แล้ว damage ที่ได้รับจากบอสลดอีก10 เปอร์พร้อมต้านธาตุอีก50วิธีทำก็คือ เห็นไหม ลงแค่10รอบ ลง พูดผิด13นี่เล่น12 5 12 6พูดผิดลง12 6 10รอบได้เลยฉายานี้ก็คือเป็นฉายาที่ทำให้ตัวละครถึกขึ้นนะจากที่ทดสอบมา ต่อมา ส่วนฉายานี้ ก็มันต้องปลดอันอื่นให้หมดก่อนถึงทำก็ส่วนใหญ่ที่เห็นนะฉายานี้เขาใช้ใน PP กันก็รายละเอียดก็ลองไปอ่านดูนะมันเยอะอยู่ แต่เงื่อนไขการติดครบมันก็ยากอยู่ ต่อมาเราไปริกุมอ ริกุมอเริ่มต้นที่ นี่ ทีเด็ดเลย13 4 13 4บวกอะไรเห็นไหม damage 5 เปอร์ เจาะเกาะ5 เปอร์เห็นไหม adapt 2 เปอร์ต้านน้ำอีก150ทำยังไงก็ เห็นไหมลง3คนขึ้นไปนะ ก็คือ เนี่ยแหละลงดันนี้ ได้กาเซียมไปขายด้วยได้ฉายาด้วย ก็ถือว่าคุ้มนะนี่เห็นไหมค่ามอนทั้งหมด 50,000 ตัว ต่อมา ฉายา Setting Sun ฉายา 13 5 ก็คือลงดันเนี่ยทุก2ชั่วโมงนะมันเกิดสลับกันระหว่างตะขาบกับ ก็โตเนี่ย เราก็ไปหาตี้วิธีหาตี้ก็นี่ไงกดเข้ามา เนี่ยหาตี้ที่มันเป็นก็อตโต้หรือไม่ก็สร้างเองเลยนี่สร้างเลือก dungeon ใช่ไหม เป็น ดิกูมอใช่ไหม เสร็จแล้วเลือกเป็นก็อตโต้เห็นไหมเลือกจำนวนคนใช่ไหมแล้วกดกระสุนสร้างรับคนเข้าตี้หรือไปเข้าตี้กับชาวบ้านก็ได้ ลงฟรีอย่างเงี้ยลงฟรีหนึ่งรอบถ้าลงไปแล้วมันจะต้องใช้บัตร ถ้าสายลงฟรีก็เฝ้าจอทุกๆ2 ชั่วโมงก็มาลงนะ ข้อดีคือ damage มหาศาลเห็นไหม adapt 2เปอร์เห็นไหมลด mana ที่ใช้5เปอร์ก็คือ ประหยัด mana ในการใช้ skill อีกเนี่ย Elf essence 1ชิ้นทำให้ damage เพิ่มขึ้น15เปอร์ Elf essence คืออะไรทุกครั้งที่เรากด skill มันจะกิน essence 1เม็ด Elf essence จากไหนสมมติเรามีธาตุเนี่ยเราย่อย เห็นไหม ก็คือมันก็เปลืองนะแต่ก็แลกกับ damage ที่เพิ่มขึ้นมา สมมติเราลงดันนะเราลงกด skill ไป100รอบก็จะเสีย Elf essence 100อัน ประมาณนั้น แต่ damage ก็เยอะ อ่ะต่อมา ไปฉายา Master Road อันนี้ก็เป็นพวก Master Class นะใครอยากเก็บก็ได้ก็คือ มันจะเป็นแบบมี normal hell normal hell ใช่ไหม ความพิเศษของนี้ก็คือ เช่นไกอาใช่ไหมฉายาไกอาเนี่ย มันจะมีความพิเศษคือเห็นไหม ตีเดนิฟแรงขึ้น15เปอร์ ฉายาลอสโซตีแวนทัสแรงขึ้น15เปอร์อะไรประมาณนี้คือแต่ละฉายาก็จะตีกันและกันแรงขึ้น15เปอร์ ก็คือ วิธีลงสมมติใครจะเก็บฉายานะอันนี้เผื่อไว้ เนี่ยลงแวนทัสได้ฉายาแวนทัสใช่ไหม ปุ๊บ <coughs> ก็ใส่ฉายาแวนทัสไปตีเดนิฟพอตีเดนิฟแรงขึ้น15เปอร์ไง ทำให้เราฆ่าเดนิฟได้ ง่ายขึ้นพอได้ฉายาเดนิฟปุ๊บก็เอาฉายาใส่ฉายาเดนิฟไปตีลอสโซ อะไรประมาณนี้ ก็ต่อมา เมื่อเราสะสมฉายานะฉายา Hell เนี่ยไอเนี่ยไอ Hell ทั้งหลายเนี่ย ครบ มันจะเปิดอันนี้ นะก็คือฉายานี่ก็คือพูดง่ายๆก็คือ รวมทุกฉายาก็คือลง Master Class ก็ใส่ฉายานี่เลยมันจะตีทุกตัวแรงขึ้นหมดเลย ก็ทางเลือกนอกจากใช้ใน Master Class ก็ไม่มีใช้ในอื่นละ หลักก็คือข้อดีคือเราก็ฟาร์มไกอาไงไกอาทุกวันนี้มันโดน nerf ใช่ไหมหลายๆโดน nerf เราฟาร์มไกอาเอาของไปขายเลยครับ artifact ได้เอาต่อมามาถึงเมืองสุดท้าย เมืองสุดท้ายที่พูดถึงก็คือฉายา15-6นี่ ที่ข้าม Eclipse ก็คือเราไม่ทำ Eclipse ใช่ไหม Eclipse เนี่ยไม่ต้องทำ เราข้ามมา วันนี้เมียใช่ไหมทำฉายานี้ก่อน ใช้ไปเสร็จแล้ว พอเราอนาคตเราลงไม่ได้เนี่ยลง15-6 100รอบคือตายหมด หรืออะไรก็ได้ขอแค่ผ่าน100รอบเราจะได้ฉายานี้มาดูเห็นไหม บวก paralyze 5เปอร์ adapt 3เปอร์ลด mana ที่ใช้5เปอร์เห็นไหมแล้วก็เมื่อเลือดเหลือ1ก็คือการตายแล้วทุกๆ25วิ จะ re skill ให้เรา เห็นไหม การตายด้วยอะไรด้วยทุกอย่างคุ้มมากฉายานี้ ต่อมานี่เผื่อสุดท้าย เมื่อเราได้ฉายาพวกนี้15 5 15 6ครบแล้วเนี่ย มันจะปลดฉายา Black and White ให้เราทำ ดียังไงก็คือมันเป็นฉายา13 5อัปเกรด เห็นไหมบวก adapt 5เปอร์เจาะเกาะ3เปอร์ Attack Speed 12เปอร์ นี่ ต่อมาเห็นไหมใช้1 Elf Essence ทุกๆ30วินาที แล้วก็มี buff สลับกันไปมาตามนี้ลองอ่านดู ก็คือมันเป็นฉายาที่เพิ่ม damage ให้เรา แต่อย่างก็โตะใช่ไหมฉายาก็โตะฉายานี้ กด1อัน กิน1อัน ถูกไหม แต่ถ้าเราใส่ฉายาเนี่ย มันจะกิน ทุกๆ30วิเห็นไหมมันจะประหยัดกว่า ได้ damage เยอะได้ speed ด้วย ก็คือคุ้มเป็นฉายา end game นั่นเองก็คือวิธีทำก็คือลำบากนะสมกับฉายา end game ก็คือ ลง 15 5 โดยไม่ตาย150รอบคือไม่ตายเลยนะ หรือจะไปชุบศูนย์แล้วไม่ชุบก็ได้แต่ณปัจจุบันก็ยังถือว่าลำบากเพื่อนนะก็คือหลักๆก็คือลงโดยไม่ตาย คือไม่ใช่ชุบอะ เหมือนกันก็คือ15 5 150รอบ15 6 150รอบนั่นเอง ต่อมาก็ฉายาพิเศษใช่ไหมฉายาพิเศษ ที่ช่วยในการเก็บฉายาทั้งหลายใช่ไหมก็คือ เมื่อเรา ลง ดันลับนั่นเอง นี่พวกดันลับพวกนี้นี่ลงไปใช่ไหมดับโซ่ใช่ไหมดับโซ่ ปุ๊บ เราก็มา ฝั่งไหนก็ได้เอาสมมติเดี๋ยวให้ดูฝั่งทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา โซ่ผมน่าจะหมดนะ เนี่ย โยนโซ่ มันจะเป็นแบบสุ่มใช่ไหมโยนทั้ง10นี่ปุ๊บ ถ้าดวงดีจะได้ หินนี่มา เดี๋ยวแล้วนี่ ได้เอล reward มา เอามาแลกกับใคร แลกกับ อาริเอลได้ทุกเมือง แล้วแต่ว่าอาริเอลเมืองนั้นจะอยู่ที่ไหน เนี่ยสมมติ เราจะแลกกับเราอยู่เมืองนี้ใช่ไหมผมก็แลกอาริเอลเมืองนี้นี่ คุย แลก ไหมแล้วก็ไปเลื่อนไปถ้าเกิดคุณมีครบ150อันอ่ะมันใช้150อันใช่ไหม นี่ได้ฉายาก็คือฉายานี้ดียังไง ฉายานี้ นี่ เห็นไหม EXP เพิ่ม10 20 เปอร์ก็คือเยอะกว่าต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวแค่10 เปอร์ให้ดู ต้นมะพร้าวเห็นไหม10 เปอร์ ED 10 เปอร์นี่10 เปอร์แต่อันเนี้ยได้ damage บอสด้วย10 เปอร์เห็นไหมใส่เก็บเวลได้ตีบอสแรงขึ้นด้วย แล้วเมื่อ awake มันจะ fever ก็คือเพิ่ม mana กับเลือดเต็มหลอด แล้วก็มีโอกาส 15%ได้ฉายา 2 รอบเบิ้ลฉายานั่นเอง ก็คือสมมุติว่า เราลง สมมติฉายาหนึ่งสมมติว่า ผมจะลงฉายานี้ สมมติฉายานี้ นี่เห็นไหม ฉายาเนี้ย เอาให้เห็นพูดนี่สมมติผมจะลงฉายานี้มันต้องฆ่าตัวเนี้ยลงตัวเนี้ย100 รอบใช่ไหม แต่ถ้าผมใส่ฉายาเมื่อกี้ มันเบิ้ลใช่ไหม ก็คือลงหนึ่งรอบจะได้หนึ่งรอบใช่ไหมก็เป็น1/100 2/100แต่ถ้าเราใส่ฉายา โซ่เมื่อกี้ มันจะเบิ้ลถ้ารอบไหนเบิ้ลก็เป็น1/100รอบต่อไปก็จะเป็น3/100 5/100 7/100ก็คือเราจะได้ฉายา2รอบ เบิ้ล มันใช้ได้ผลกระทั่งที่ฆ่ามอน สมมติให้ฆ่ามอน100ตัวใช่ไหมสมมติด่านเนี้ยมีมอน10ตัวถ้าเราฆ่า10ตัวมันก็ได้แค่10ตัวใช่ไหมแต่ถ้าเราใส่ฉายาเนี่ยมันจะมีโอกาสเบิ้ลถ้าดวงดีเราก็ได้20ตัวเราฆ่าไปแค่10ตัวแต่ฉายาขึ้น20ตัว เราลงไปแค่5รอบฉายาขึ้น10รอบ9รอบอะไรแบบนี้ถ้ามันเบิ้ลให้เราก็มีผลใช้ยันปัจจุบันเป็นฉายาฟาร์มและเบิ้ล ฉายาไปด้วย ต่อมาเดี๋ยวผมจะทดสอบอันนี้ดู ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่ระบบเบิ้ลฉายา ไม่สิระบบ สลับฉายาพูดผิดนี่มันคืออันนี้ เนี่ยเดิมทีมันจะอยู่ประมาณนี้ถ้าใครไม่ได้ติดตั้งนะ สมมติผมลากตรงนี้มันจะขึ้นว่าเนี่ย title switching กด save ใช่ไหมเวลา วิธีติดตั้งก็คือ กดขึ้นมา เราต้องกดพวกนี้ให้มันเป็น เรียกว่าไง ฉายาพิเศษก่อนเนี่ยใส่ดาวให้มัน เนี่ยมันจะขึ้นมาละเอาสมมติผมใส่ดาวมั่วเลยอ่ะผมใส่ดาวนี้ปุ๊บ นี่ขึ้นมาละ ชื่นชอบมันอยู่ที่ชื่นชอบ ส่วนผมต้องการเปลี่ยนข้างบนเป็นอันไหนผมเปลี่ยนอันนี้เห็นไหมมันจะเปลี่ยนให้ละแล้วกดบันทึก นี่กดบันทึกเห็นไหม กดบันทึก ประมาณนี้ แต่เซตที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้ ไปไหนละ นี่ ก็คืออันบนเนี่ยผมจะใส่เป็นแล้วแต่นะแล้วแต่ความถนัดของคนแต่ผมจะประมาณนี้ อันขวาใส่แบงกันไว้ ยังไงวิธีใช้ก็ยังไงคือ ต่อมา จะให้เห็นผลนะ ก็คือ นี่เดี๋ยวเทสให้ดูเลย นี่สมมติเราตีมอนอยู่ใช่ไหม เราใส่ฉายา damage ไปเลย เนี่ย แล้วก็เราสมมติตีมอนอยู่ แล้วเราจะแบบถึงฉาก burst บอลใช่ไหมเราก็กด awake บึ้ม ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหมเราก็คือ ทุกทีเราจะทำไง เราจะ patch เก่าใช่ไหมเราต้องเปลี่ยนฉายาก่อน ถูกไหม เปลี่ยนฉายา awake ปุ๊บได้ buff ใช่ไหมได้ buff ปุ๊บเปลี่ยนฉายากลับ ประมาณนี้ แต่ทุกวันนี้มันทำง่ายขึ้น คือคุณกดปุ่มสลับฉายากดลูกศรปุ๊บ awake กดปุ่มสลับฉายากดอันเก่า เห็นไหมคุณลุยต่อได้เลย หรือกระทั่งสมมตินี่ฆ่าบอสเสร็จแล้วเอ้ยบอสจบดันแล้วปุ๊บเนี่ยสลับฉายาเป็นฉายาโซ่เพื่อลุ้นเบิ้ลรอบ หรือแม้กระทั่งแบบ บอสใช้ท่าไม่ตายใช่ไหมเราใส่ฉายานี้อยู่ อุ้ยบอสใช้ท่าไม่ตายแล้วตายแน่นอน เปลี่ยนเป็นฉายาการตายรอด นี่คือข้อดีของมัน ต่อมาอันนี้แถมนะแถม ใครที่เป็นสายลงดันนะสายลงดัน นี่สายลงดัน ก็มีฉายาพิเศษของคุณก็คืออันนี้นี่สุ่มมันนี้ไป ดวงดีก็จะได้ มันจะเป็นฉายาฟาร์มที่ดีกว่าฉายาอันนั้น คือฉายานี้ เห็นไหม บวก drop rate 10 เปอร์ ED 10 เปอร์ก็เป็นฉายาฟาร์มสำหรับสายลงดัน ก็ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะ ก็มีเพียงเท่านี้ก็ รอบหน้าก็คงเป็นแนะนำประดับหรือเครื่องสวมใส่แล้วแหละ ก็ไว้เจอกัน สวัสดีครับ